การหาค่ารากที่ 2 โดยการแยกตัวประกอบคำว่าการแยกตัวประกอบคืออะไร การแยกตัวประกอบคือการเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกันของตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะ ให้ได้ทุกตัวจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะ แต่ว่าความจริงแล้วการหารากที่ 2 เราต้องการแค่ยกกำลังสองให้ได้ ดังนั้นครูจะพาใช้แนวคิดของการแยกตัวประกอบ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องแยกจนถึงจำนวนเฉพาะ อย่างเช่นตัวอย่างแรก 400 400 มันคืออะไรคูณกัน มันคือ 4 คูณด้วย 100 ตัวนี้ถ้าเป็นการแยกตัวประกอบจริงๆ จะถือว่ายังไม่เสร็จนะคะ ยังแยกตัวประกอบไม่เสร็จ แต่ว่าตรงนี้ใช้ได้แล้ว ใช้ได้ยังไง เลข 4 ตัวนี้สามารถเปลี่ยนให้เป็น 2 ยกกำลัง 2 และ 100 สามารถเปลี่ยนให้เป็น 10 คูณด้วย 10 หรือ 10 ยกกำลัง 2 ดังนั้นเราจะได้เป็น 2 คูณด้วย 10 แล้วค่อยยกกำลัง 2 ในท้ายที่สุด จึงได้เป็น 20 ยกกำลัง 2 เมื่อครูถามว่ารากที่ 2 ของ 400 คืออะไร นักเรียนก็จะตอบได้แล้วว่ามันคือเลขที่ยกกำลัง 2 แล้วได้ 400 นั่นก็คือ 20 แต่ว่าติดลบก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าลบไปยกกำลัง 2 ก็จะได้บวก ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ได้เป็น 20 และลบ 20 ถัดไปรากที่ 2 ของ 2,601 ข้อนี้อาจจะมองแล้วก็แยกยากนิดหนึ่ง ดังนั้นเราจะต้องมาทดก่อน ทดยังไงก็ 2,601 ตัวนี้เอามาตั้งหารสั้น อะไรหารลงก่อน ซึ่งปกติแล้วเราจะเริ่มนับจากเลขเล็กๆ อย่างเลข 2 3 5 7 11 13 17 ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงตัวเลขที่มันยกกำลังสองแล้วใกล้ 2,601 ที่สุด ก็คือไล่ไปเรื่อยๆ ใกล้ที่สุดอาจจะเป็น 40 40 ก็ 1,600 50 50 2,000 60 60 นี่ 3,000 กว่าแล้ว ดังนั้นอยู่ที่ประมาณ 50 กว่า ครูให้เป็นสัก 53 ก็ได้ นักเรียนจะสังเกตว่าเลขที่ครูเขียนมาที่จะเอามาทดตัวนี้ เป็นเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมด เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาเลขที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะมาหาร เอาเลขจำนวนเฉพาะถ้ามันหารลงจำนวนที่มันมากกว่า หรือว่าจำนวนที่มีจำนวนเฉพาะนี้เป็นตัวประกอบ ก็จะมีสิทธิ์หารลง แต่ที่ชัวร์ก็คือจำนวนเฉพาะนี่แหละหารลง แต่ว่าเลข 2 ตัวแรกหารไม่ลงแน่นอน เพราะว่า 2,601 มันเป็นจำนวนคี่ เลข 2 หารไม่ลงก็ตัดทิ้งไป ถัดไปเลข 3 ลองมาหารดูสิ ที่จริงเราก็มองด้วยไหวพริบก่อนก็ได้ 2,601 หารด้วย 3 ลงไหม แต่ว่าอันนี้แน่นอนว่ามันลงครูก็เลยเขียนลงมา 3 เท่าไรได้ 2 ไม่ได้ 3 เท่าไรได้ 26 3 8 24 ก็ลบกันเหลือเศษเป็น 2 ทดไว้ด้านข้าง 3 เท่าไรได้ 20 เอาตัวเลข 0 ลงมาเนาะ ตัวเลขนี้ 3 เท่าไรได้ 20 3 6 เป็น 18 เศษเหมือนเดิมเศษ 2 แต่ว่าตัวที่ดึงลงมาตัวสุดท้ายเป็นเลข 1 3 เท่าไรได้ 21 3 7 เป็น 21 ทีนี้สังเกตนิดนึงคำว่ารากที่ 2 มันน่าจะมีตัวซ้ำเดิม 2 ครั้ง ดังนั้นเลขถัดไปครูก็จะยังใช้เลข 3 อยู่เหมือนเดิม ให้มันมีสัก 2 ตัวเป็นอย่างน้อย 3 เท่าไรได้ 8 3 2 เป็น 6 เศษ 2 ดึงเลข 6 ลงมา 3 เท่าไรได้ 26 3 8 เป็น 24 ก็เศษ 2 เหมือนเดิม และก็ดึงเลข 7 ลงมา 3 เท่าไรได้ 27 3 9 เป็น 27 ถัดไป 289 กับ 289 ตัวนี้ยากนิดนึง เราก็ไปดูเลข 2 3 5 7 11 13 17 นี่แหละ ไล่จนกว่าจะถึงที่ยกกำลัง2แล้วมันเกิน 289 ไปนิดเดียว ก็ตรวจสอบก่อนก็ได้นะ สมมุติว่าหนูจะตรวจสอบ 18 ดีไหมอ่ะ 18 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะไม่ตรวจดีกว่า เอาเลข 19 19 คูณด้วย 19 9 9 เป็น 81 ใส่ 1 ทดด้วย 8 9 1 เป็น 9 เป็น 17 1 9 เป็น 9 1 1 เป็น 1 รวมกันแล้วได้เป็น 361 อันนี้จะเกินแล้ว ดังนั้นเลขที่เราจะดูจะต้องไม่เกิน 19 หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 19 นี้ไม่เอาเลย เพราะว่ามันเกิน ดังนั้นครูก็จะมองเลขจนถึงแค่เลข 17 ทำไมครูไม่เอาเลข 2 ก็เหมือนเดิม ตัวนี้มันเป็นจำนวนคี่ ไม่มีทางที่ 2 จะหารลง ดังนั้นเลขตัวแรกที่ครูจะดูคือเลข 3 ทีนี้ดูด้วยตาคร่าวๆก่อน 3 เท่าไรได้ 2 ไม่มี 3 เท่าไรได้ 28 3 9 27 มันจะเศษ 1 พอดึง 9 ลงมามันไม่ลง ก็ผ่านไปเลย แล้ว 5 ล่ะ 5 ลงไหม 289 ลงท้ายด้วย 9 เลขที่ลงท้ายด้วย 0 และ 5 เท่านั้นที่ 5 จะหารลง ดังนั้นลงท้ายด้วย 9 5 หารไม่ลงตัดทิ้งไป ถัดไปเลข 7 7 หารลงไหม 7 4 เป็น 28 ก็พอดีเป๊ะ คราวนี้ 7 1 เป็น 7 เศษ 2 ดังนั้นไม่ลงเหมือนกัน 11 11 ลองทดดูก็ได้ 11 2 เป็น 22 เศษ 2 เอ้ยเศษ 6 แล้วก็ดึงเลข 9 ลงมา 11 เท่าไรได้ 69 ซึ่งไม่มี ดังนั้นเลข 11 นี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน ถัดไปเลข 13 13 2 เป็น 26 เศษอยู่ 2 ดึง 9 ลงมา 13 2 เป็น 26 เศษ 3 ดังนั้นอันนี้ก็ไม่ลงอีก ดังนั้นเลขถัดไปที่จะดูคือเลข 17 17 เท่าไรได้ 28 17 1 เป็น 17 ก็จะได้ 1 ลงไป แล้วก็เรามาหาเศษสิ 28 ลบด้วย 17 เหลือเศษเป็น 11 ได้ 119 17 เท่าไรได้ 119 ก็มาทดเหมือนเดิม 17 ลองคูณ สังเกตว่าเราต้องการลงท้ายด้วยเลข 9 7 คูณอะไรให้มันลงท้ายด้วยเลข 9 น่าจะมีอยู่แค่ตัวเดียวคือเลข 7 7 7 เป็น 49 ได้เป็น 9 ทด 4 7 1 เป็น 7 ทดอีก 4 เป็น 11 ดังนั้นได้ละ 119 พอดีเป๊ะ ดังนั้นตัวนี้จะเติมเลข 7 ลงไป เราก็แยกตัวประกอบได้สิ้นสุดอยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็มาเขียนผลลัพธ์ของมัน 2,601 มันก็เลยได้เป็น 3 คูณด้วย 3 คูณด้วย 17 และคูณด้วย 17 ซึ่งมันก็คือ 3 คูณด้วย 17 ทั้งหมดยกกำลัง2แต่ละตัวมี 2 ตัว เราก็เลยได้เป็น 51 ยกกำลัง2เมื่อครูถามว่ารากที่ 2 ของ 2,601 คืออะไร หนูก็ตอบได้ทันทีว่ามันคือ 51 และลบ 51 อีกตัวหนึ่ง ตัวอย่างถัดไปข้อที่ 3 รากที่ 2 ของ 3,025 ข้อนี้ให้มาง่ายมากตรงที่มันลงท้ายด้วยเลข 5 ดังนั้นเวลาที่นักเรียนไปทด 3025 ตั้งหารข้างนอกตัวนี้ นักเรียนจะต้องเอาเลขอะไรมาหาร น่าจะคิดออก ลงท้ายด้วย 5 เลข 5 หารลงแน่นอน 5 เท่าไรได้ 3 ไม่ได้เลื่อนมาเป็น 30 5 6 เป็น 30 5 เท่าไรได้ 2 ไม่มีก็คือ 50 ดังนั้นต้องเติม 0 ลงมาก่อน 5 เท่าไรได้ 5 5 1 เป็น 5 ไม่ใช่สิตรงนี้ อันนี้ 5 ไม่มีแล้วมันก็จะเหลือเศษ 2 ดังนั้นเราก็จะได้เป็น 5 5 เป็น 25 ไม่ใช่ 5 1 เป็น 5 ทีนี้ยังลงท้ายด้วยเลข 5 อยู่เหมือนเดิม ก็เอาเลข 5 มาหาร 5 เท่าไรได้ 6 5 1 เป็น 5 เศษเป็นเลข 1 ดึง 0 ลงมา 5 2 เป็น 10 อันนี้ก็ 5 1 เป็น 5 ได้แล้ว 121 ซึ่งเลขที่หารลงคือเลข 11 11 11 ได้ 121 ดังนั้นเมื่อต้องการเขียน 3,025 ในรูปการแยกตัวประกอบก็จะได้เป็น 3,025 มันเท่ากับ 5 คูณด้วย 5 คูณด้วย 11 คูณด้วย 11 หรือจะได้ว่าเอา 5 มาคูณด้วย 11 ก่อน แล้วค่อยบอกว่าแต่ละตัวมี 2 ตัวนั่นก็คือยกกำลัง 2 ได้เป็น 55 ยกกำลัง 2 ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือ 55 และลบ 55 ข้อที่ 4 ให้หารากที่ 2 ของ 4,225 ของ 4,225 อันนี้ทำยังไงก็จะเหมือนเดิมก็เราไปหารข้างนอก สังเกตเหมือนเดิมลงท้ายด้วยเลข 5 ดังนั้น เลขที่นักเรียนจะเอามาหารก่อนคือเลข 5 5 เท่าไรได้ 4 ไม่มีเลื่อนไปเป็น 42 5 8 เป็น 40 เศษอยู่ 2 ดึง 2 ลงมา 5 4 เป็น 20 เศษ 2 อีกดึง 5 ลงมา ได้เป็น 5 5 25 ยังลงท้ายด้วยเลข 5 ดังนั้นเลขถัดไปก็จะเป็นเลข 5 เหมือนเดิม 5 เท่าไรได้ 8 5 1 เป็น 5 เศษอยู่ 3 ดึงเลข 4 ลงมา 5 6 เป็น 30 เศษ 4 ดึงเลข 5 ลงมา 5 9 เป็น 45 ถัดไป 169 ตัวนี้เลขที่หารลงคือเลข 13 เหมือนเดิมนะคะ แนวคิดคือการไล่เลขน่ะ แต่ว่าข้อนี้ครูบอกเลยว่ามันเป็นเลข 13 ถ้านักเรียนจะไปไล่เลขมันก็จะไล่จาก 2 3 5 7 11 แล้วค่อยมา 13 ก็ดูทีละตัว 2 หารไม่ลงก็ตัดทิ้ง 3 ก็ไม่ลงก็ตัดไปแบบนี้ ซึ่งแต่ละตัวนี้ไม่ลงแน่นอนครูทำมาแล้ว ดังนั้นครูก็จะเลือกเลข 13 13 1 เป็น 13 เศษ 3 ดึง 9 ลงมา 13 3 เป็น 39 ดังนั้นเรียบร้อยแล้วในการแยกตัวประกอบข้อนี้ 4,225 มันคือ 5 คูณกัน 2 ครั้ง และคูณด้วย 13 คูณกัน 2 ตัว ก็จะได้เป็น 5 คูณด้วย 13 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ซึ่งได้เป็น 65 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ดังนั้นข้อนี้เมื่อถามว่ารากที่ 2 ของ 4,225 คืออะไร ซึ่งมันเท่ากับ 65 ยกกำลัง 2 ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็เป็น 65 และลบ 65 ถัดไปข้อที่ 5 ก็ยังเป็นข้อที่ง่ายมากๆ 4,900 ตัวนี้ สังเกตว่า 49 เวลาเราไปทด ที่จริงไม่ต้องทดข้างนอกก็น่าจะได้นะตัวนี้ เขียนเลยก็ได้เนาะ 4,900 มันคือ 49 คูณด้วย 100 ดังนั้นเราก็จะมาดูต่อว่า 49 นี้เกิดจากอะไรคูณกัน แม่สูตรคูณของเรา 7 คูณด้วย 7 เป็น 49 และ 100 อะไรคูณกันได้ 100 10 คูณด้วย 10 ดังนั้นจะได้แล้ว 7 2 ตัว 10 2 ตัว ดังนั้นครูก็จะเขียนใหม่เป็น 7 คูณด้วย 10 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ได้เป็น 70 ยกกำลัง 2 ดังนั้นเมื่อครูถามว่ารากที่ 2 ของ 4,900 คืออะไร ก็คือ 70 และลบ 70 คำว่ารากที่ 2 คืออะไรยกกำลัง 2 แล้วได้ตัวนั้น รากที่ 2 ของ 4,900 ก็คือถามว่าอะไรยกกำลัง 2 ให้มันได้ 4,900 ซึ่งมันก็คือ 70 และลบ 70 ถัดไปเป็นข้อที่ 6 ให้หารากที่ 2 ของ 6,084 ข้อนี้สังเกตว่ามันเป็นจำนวนคู่ ถ้านักเรียนคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรมาหารก่อน ก็แนะนำให้ใช้เลข 2 แต่ว่ามันจะช้านิดนึง ถ้าเราเริ่มจากเลขเล็กๆ ถ้าเราพอสังเกตออก 6,084 ตัวนี้มันหารด้วย 4 ลง เอาเลข 4 เลยก็ได้ 4 1 เป็น 4 ก็เศษเป็น 2 1 0 ลงมา 4 เท่าไรได้ 20 4 5 เป็น 20 พอดีเป๊ะ ดังนั้นต่อไป 4 เท่าไรได้ 8 4 2 เป็น 8 และ 4 1 เป็น 1 ถัดไป 1521 ตัวนี้อะไรน่าจะหารลง สังเกตว่าถ้าเราดูทีละนิด 15 3 หารลง 2 1 ก็ 3 หารลง ดังนั้นตัวเลขตัวนี้ครูจะใช้เลข 3 หาร 3 เท่าไรได้ 15 3 5 เป็น 15 3 เท่าไรได้ 2 3 0 3 เท่าไรได้ 21 3 7 เป็น 21 ถัดไปครูก็จะยังคงใช้เลข 3 เพราะว่าเลข 3 เพิ่งมีอยู่ตัวเดียว 3 เท่าไรได้ 5 3 1 เป็น 3 เศษ 2 3 เท่าไรได้ 20 3 6 เป็น 18 เศษ 2 ดึง 7 ลงมา 3 9 เป็น 27 169 อีกแล้ว ดังนั้นตัวนี้ตอบได้ทันทีว่าเป็นเลข 13 13 กับ 13 เอามาเขียนแยกตัวประกอบของ 6,084 จะได้เป็น 4 คูณด้วย 3 คูณด้วย 3 คูณด้วย 13 และนักเรียนจะสังเกตว่าเลข 4 ตัวนี้เพิ่งมีเลขเดียว ดังนั้นทำให้มันเป็น 2 เลขก็คือเลข 2 2 คูณด้วย 2 คูณด้วย 3 คูณด้วย 3 ตกตัวหนึ่งข้างบนเลข 13 อีกรอบหนึ่ง คูณด้วย 13 คูณด้วย 13 ก็จับคู่ให้เรียบร้อยได้เป็น 2 คูณด้วย 3 คูณด้วย 13 ทั้งหมดยกกำลัง 2 เพราะว่ามีแบบนี้อยู่ 2 กลุ่ม ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 13 คูณ 6 ได้ 78 78 ยกกำลัง 2 ดังนั้นข้อนี้คำตอบรากที่ 2 ของ 6,084 คืออะไรก็จะตอบ 78 และลบ 78 ทีนี้นอกจากการที่คำถามมาว่ารากที่ 2 คืออะไร มันอาจจะมีการใช้สัญลักษณ์กรณ ก็คือถามว่ารากที่ 2 ในข้อนี้รากที่ 2 ที่เป็นบวกของ 1089 คืออะไร นักเรียนก็ทำเหมือนเดิม แต่ว่าคำตอบข้อนี้จะตอบแค่เฉพาะตัวบวกเท่านั้น ก็ 1089 อะไรหารลง แน่นอนเราจะเริ่มไล่จากเลขเล็กๆ อย่าง 2 3 5 7 11 แต่ว่าเลข 2 หารไม่ลงเพราะว่าข้อนี้มันเป็นจำนวนคี่ ดังนั้นมาดูที่เลข 3 ก่อน 3 เท่าไรได้ 1 ไม่มี 3 เท่าไรได้ 10 3 3 เป็น 9 เศษอยู่ 1 ดึง 8 ลงมา 3 6 เป็น 18 3 3 เป็น 9 ถัดไปก็ยังคงใช้เลข 3 3 1 เป็น 3 3 2 เป็น 6 3 1 เป็น 3 ก็จะได้แล้วว่าเป็น 11 11 11 ได้ 121 ดังนั้น 1089 ตัวนี้มันคือ 3 คูณด้วย 3 คูณด้วย 11 คูณด้วย 11 หรือได้ว่า 3 คูณด้วย 11 แล้วค่อยยกกำลัง 2 ซึ่งมันก็คือ 33 ยกกำลัง 2 ดังนั้นข้อนี้คำตอบ จะต้องตอบเฉพาะค่าบวก เพราะว่าด้านหน้าไม่มีติดลบก็ตอบ 33 เท่านั้น ถัดไปข้อที่ 8 ข้อสุดท้ายตัวนี้มีเครื่องหมายติดลบข้างหน้าแสดงว่าต้องการคำตอบที่เป็นลบ เราก็ทำแบบเดิมคือการแยกตัวประกอบให้เสร็จก่อน 1,764 อะไรน่าจะหารลง เลข 4 หารลงไหม 4 เท่าไรได้ 17 4 4 เป็น 16 ก็จะเศษอยู่ 1 ดึง 6 ลงมา 4 เท่าไรได้ 16 เหมือนเดิม 4 4 เป็น 16 4 1 เป็น 4 ถัดไปอะไรดีหารลง เอามาเลข 3 ดูบ้าง 3 1 เป็น 3 เศษ 1 ดึงเลข 4 ลงมา 3 4 เป็น 12 เศษ 2 ดึงเลข 1 ลงมา 3 7 เป็น 21 ถัดไปเลข 3 เพิ่งมีอยู่เลขเดียว ดังนั้นใช้เลข 3 อีกรอบหนึ่ง 3 เท่าไรได้ 1 ไม่มี 3 เท่าไรได้ 14 3 4 เป็น 12 ก็จะเศษ 2 ดึงเลข 7 ลงมา 3 เท่าไรได้ 27 3 9 เป็น 27 อะไรคูณกันได้ 49 ทีนี้ ซึ่งมันก็คือเลข 7 7 คูณ 7 ได้ 49 ดังนั้นเราสามารถเขียน 764 ให้อยู่ในรูปการแยกตัวประกอบได้เป็น 4 คูณด้วย 3 คูณด้วย 3 คูณด้วย 7 และคูณด้วย 7 ทีนี้เลข 4 ตัวนี้เพิ่งมีตัวเดียวเหมือนเดิมเราสามารถแยกให้เป็นเลข 2 ได้2คูณ2ได้ 4 ก็คูณด้วย 3 คูณด้วย 3 คูณด้วย 7 คูณด้วย 7 ข้อนี้จึงได้เป็น 2 คูณด้วย 3 คูณด้วย 7 ทั้งหมดยกกำลัง 2 หรือได้ว่า6คูณ7เป็น 42 กำลัง 2 คำตอบข้อนี้ต้องตอบค่าที่เป็นลบ มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า ก็ตอบว่าลบ 42 หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจและสามารถแยกตัวประกอบเพื่อหารากที่ 2 ของจำนวนใดๆธรรมดาได้หมดเลย ก็คือเขาจะใช้ในจำนวนที่มันเยอะๆหน่อยนั่นแหละ ก็แยกแบบนี้แล้วก็ถอดออกมาได้ หาค่ารากที่ 2 เป็นกันทุกคน